ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอทวงสัญญากับพี่จอยคนสวย เรื่องจะให้ความรู้เรื่องอาเซียน plus กรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจา
ไม่ผิดสัญญาแน่นอนค่ะ อย่างที่ทราบกันไปแล้วว่า ASEAN Plus คือกรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา เพื่อประโยชน์ทางการค้าระหว่างกัน เมื่อวานนี้เราพูดถึง ASEAN Plus 1 และ ASEAN Plus 3 กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึง ASEAN Plus 6 กันเลยค่ะ ASEAN Plus 6 หรืออาเซียนบวก 6 โดยทั่วไปใช้อ้างอิงถึงข้อริเริ่มในกรอบการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก ซึ่งมีการประชุมครั้งแรกในปี 2548 โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อริเริ่มเรื่องการจัดทำพันธมิตรทางเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดในเอเชียตะวันออก เนื่องจากเวทีการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกในช่วงเริ่มต้น มีประเทศผู้เข้าร่วมรวม 16 ประเทศ คืออาเซียน 10 ประเทศ บวกกับอีก 6 ประเทศ คือจีน เกาหลี ญี่ปุ่น อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า 6 ประเทศที่บวกเข้ามานั้นล้วนแต่เป็นประเทศที่มีภาวะเศรษฐกิจแข็งแกร่งกันทั้งนั้นเลยค่ะ ขอขอบคุณกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ